สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่น ตัวนี้ เอฟ สิบเอ็ด ครับ นี่ Chain Package Chain Package ต้องล็อกอินก่อนนะครับ ท่าการค้าฟ้าโปร่ง เข้าร่วมโปรโมชั่น โปรโมชั่นตัวนี้ มันจะเป็น จ่ายฟรีจ่ายแล้วก็ฟรี นะครับ ก็คือ คุณจะต้องซื้อนี่กติกา เนี่ยเป็น chain อะ chain package จะต้องซื้อหนึ่งถึงรับสองซื้อสองรับสามซื้อสามรับสี่เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องซื้อทั้งหมด A B C D ซื้อ A รับ B ฟรีฟรีซื้อ C รับ D ฟรีฟรีมาดูกันว่า มีอะไรบ้าง นี่คือ ร้านแรกนะครับ ร้านแรกของเยฮารัง เขาจะมีเนี่ยตามนี้เลย คุณต้องซื้อแพ็กเกจนี้สองครั้ง ถามว่า ครั้งละเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ สองครั้ง เก้าร้อย ได้ของประมาณนี้ ถามว่าคุ้มไหม เก้าร้อย ก็เยอะอยู่นะ แต่ แต่จากผู้เล่น เก่าๆนานๆอย่างผมแล้ว ผมว่าก็สมน้ำสมเนื้อของมันอยู่นะนะ กดสองที ไม่เปิด อีกทีหนึ่ง อันเนี้ยของฟรี นี่คือของสมนาคุณ สัตว์เลี้ยงโชกี้ทรงพลัง ชุดนักขี่ ม้าทรงสง่า แล้วก็คูปองเปลี่ยนนี้ รับฟรี ถ้าใครสงสัยว่า ชุดขี่ม้าทรงสง่ามันมีแต้มฮอร์โมนไหม นะครับ คุณก็ สามารถเข้ามาเช็คได้ที่ แพ็กเกจตรงนี้ครับ ไฟชำระบาปความงาม
문파원이 접속했습니다.
แล้วก็ บี Star เห็นไหม หรือไม่คุณจะเช็คจากผมก็ได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมรับมา อืม เนี่ยถ้าไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาก็แสดงว่าไม่มีนะครับ ชุดนี้ไม่มี ต่อไปเป็น ร้านคาราวานโจรสลัดนี้กดไม่ได้นะ รับแล้วเขาบอกรับแล้ว อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นร้านคาราวานโจรสลัด อันนี้เป็น stage สอง เจ็ดหมื่นห้าต่อแพ็ค แล้วคุณต้องกดสองทีนะ ก็ประมาณ แสนห้านะ แสนห้าพันห้าร้อย ก็จะเป็นลูกแก้วขั้นต่างๆ และหยินหยินหยางสี่ หยินหยางเนี่ย จริงๆคือ ผมมีหมดแล้วอะ <laughs> เออ ต้อง คือเอา เอาไป คือเอาไปขึ้นห้า แต่ขึ้นห้ามันสาหัสมากนะครับ ขึ้นห้ามันสาหัสมาก อ่ะ กดสองที แพ็กเกจราคาสูง แต่ว่าของข้างในมันคุ้มนะครับ ผม ผมว่ามันคุ้ม แล้วนี้ อันนี้คือฟรีนะ คือถ้าเกิดคุณดูว่าคุณจ่ายเท่าไหร่ ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท แล้วคุณก็ดูว่าได้อะไรมาบ้างเนี่ย เนี่ย อันนี้คือคุ้มเลย กูซองนะครับ แสงอรุณ แล้วก็แสงอรุณขั้นสูง จบแล้วแพ็กเกจ ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะ เอาล่ะ ต่อไปมาดูตรงนี้นะครับ นี่แสงอรุณขั้นสูงมีอะไรบ้าง ก็มีสาม สองพัน หกพัน หมื่นโก ส่วนอันนี้ล้ำค่าแสงอรุณมีอะไรบ้าง ก็มีตามที่เขาบอกนะครับ ส่วนหมวกเซเลบปลายเสือดาว ก็เป็นแฟชั่นอีกชุดหนึ่ง หมวกนี่สามารถเห็นไหม เห็นอันนี้ไหมครับ ไอ้รูปตาช่างใช่ไหม อ่า ก็มันสามารถไปขายที่ตลาดกลางได้นะ ถ้ามีสัญลักษณ์อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมดูอีกทีนะ ว่ามันจะมีให้ดูหรือเปล่า นี่ตัวอย่างชุดนะนี่ โชกี้ทรงพลัง นักขี่ม้าทรงสง่า เซ เซตเซเลบ ลายเสือดาว ตามนี้นะครับ ก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าที่ได้มาก็คุ้มนะครับ ถ้าใครพอเปย์ไหวนะ อันนี้เป็นแพ็กเกจสำหรับเปย์โดยตรงเลย ก็ลองมาเปย์ดู ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องลุ้นได้เลยนะครับ งั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ